สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ทุ่งหญ้าเลี้ยงแกะห้วยตึงเฒ่า นะครับ ซึ่งเปิดคลิปมาครั้งแรกผมก็สนใจแกะปลอมนี่ละ
อ๋ออยากขึ้นไปใช่ไหมล่ะ
ใช่
นี่น่าจะทำมาจากขนแกะจริงๆนะ เอามาแปะ เดินข้างบนก็ได้ลูก
นี่ จับกันสดๆ ถ้าไม่อยากจบชีวิตนะครับ ถ้าไม่อยากจบชีวิตก็ต้องระวังเลย มีขนแกะให้จับกันสดๆเลย
เอาลูกนั่งขี่ได้นะ
เมื่อกี้ใจหายกันแบบแซกงอกแซกแงกเลย บันได เพื่อนๆครับคือที่ นี่มีแมวตรงนั้นแต่ไม่ใช่ที่ครับมันมีแกะ มีแกะ ที่ผมขี่เมื่อกี้ ว่าเสียวเกิน แต่ว่าผมแต่ว่าผมจะมีที่ มาอีกนะครับคือกังหันลมยักษ์เมียว ไปทางนู้น เลย
แล้วตรงนี้อ่ะแวะตรงนี้ก่อนสิ
แซกงักแซกงัก โฟฟารี สวัสดี มีแอลกอฮอล์ให้ด้วย ขา นี่คือกฎระเบียบ มีหมวกให้ด้วย แต่ว่าต้องซื้อหมวก หมวกใบละสองร้อยยี่หนึ่งร้อยยี่สิบ ผมจะเดินขึ้นไปเพื่อไปหากังหันลม
นี่
ผมสงสัยอยู่ ไม่มีสวิตช์เลย
ในมีมอเตอร์ข้างบนเห็นไหมหมุนน่ะ
แล้ว แล้ว แล้วสวิตช์แบบนี้ มีแค่คนตัวสูง เขามีทางลงให้ด้วย ลงทางนี้ ชันเกิน หน้าจองเข้าอยู่ฮะ ผมชอบไปตรงนู้นมากที่สุด ไม่ชอบไปตรงนี้ แต่ชอบไปที่แกะ ผมชอบแกะอยู่ แต่ว่าเสียงมันก็แปลกดีแหละ
มันร้องไง แกะ
แม่อย่างเงี้ย ทำเสียงเหมือนไหม ผมได้ยินอ่ะ ถ้างั้นก็ ถ้างั้นผมก็ชอบ ที่นี่แล้วสักสิ แต่ว่าต้องดูทางระวังขี้แกะด้วย
เยอะไหมขี้แกะ
ดอกอะไรนะ
พร้อมไหมยัง
พร้อมตั้งนานแล้ว
หันหน้ามาหน่อยสิ
สวัสดี
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วสามสอง หนึ่งไป เอาแบบตลอดได้ไหม
ห้ามเอาขาลงนะ
ที่นี่เป็นยังไงป้าล่ะครับสองที่นี้ ตรงนี้สวิงได้นะครับ ชิงช้าที่นี่เนี่ยแหละสนุกมากละ แล้วอีกอย่างไม่ลืมแน่นอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย